สวยครับดีเลย
โดยขั้นเสียหายครับ
ลงซาซาลงไกลไกล ได้หลาย ปฏิงานยก ลง สาม สองหนึ่งไป แตกว่าแตกว่าก็ ปล่อยแขนไป ว่า
ลำดาบครับ อืม ความไฟแห้งครับ
รุนแรงเหลือเกิน นะ แต่ไปมาหรือเปล่าแรงบัวอ่อนทำช้างแล้ว
เขาเมฆแล้วครับ
โอ้มันแตกครับ
รอเวลาครับ โอ้ยความเสียหาย ใส่สูงอย่างนี้
วางแรง
สาวน้อยเหินฟ้าครับ
เพียงชิปมาเพียงชิปไล่ห้าร้อยไล่ห้าร้อยแปดเพียง
ไปได้ครับ มันสิไหลบ่ อืมไฟคือจังอ่อนๆจังหน่อยครับ ขอข้อไว้บ่
บ่ไหลหรอกข้อเบียดด้วยน่ะเบียดเออเบียดแล้ว
เพื่อเขาเครื่องบังไว้
น่ะ
เอ้ยมันละแม่
เออ
รอเวลาครับ สาวน้อยเหินฟ้า
ลงซาซา ทำคะแนน ได้หลาย
โกวีเบิกฟ้าครับ
บวกฟ้าบวกเสาทองคำบวกต่อเต้ย บวกสามอันตราย
ยี่สิบ
บวกที่เบิกฟ้า
สิบสามเลยเลย
ยี่สิบยี่สิบ
สาม
สามเลย
ยี่สิบยี่สิบ
สิบสามเลยแล้วไม่เกี่ยวสี่พัน
ลำดาบครับออกอ่อนแห้ง ผ่านดาบผ่านเลยครับ
ยางมาตะพุ่นว่าสิบ่ไรเลย
ครับเดี๋ยวเราได้นะครับชัดเจนสบายใจ
รอเวลาครับ สามอันตราย ไปแล้วไปเลยครับ
มาสั่งมาสั่งมาสั่ง
สอบพิสารครับ
เพียงสามเพียงสามเพียงสาม เพียงสามเพียงสาม
ออกโนมครับ
โตแล้ว จอดในการเดินทางที่บัง ล้างให้สะอาด ล้างไปท้องล้างไป ล้างบางหาง เริ่ม ระบบการของมันยังต่อเนื่อง ยอดในการบ้านหาง
รอเวลาครับสอบพิสาร
รูปร่างแบบนี้แจ๋ว หลาย
สามสิบสาม
เพชรสังปีครับ
สามสิบสามสิบสาม
สาม สอง
เต่าเต่า ลงสมัยไปวะ
บ่รอดท่านบ่รอด บ่รอด ไหล ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว ไหล ไหลแล้ว ไฟไปหางเลย
กับไฟใหม่เขาเขาบ่ได้น้ำได้ขึ้นไปเลยเขาไฟไม่ขึ้นไป
แต่ไฟบ่ไหมก็ขึ้นเนี่ย
รอเวลาครับเพชรสังปีครับ
เจ็ดครับสามเจ็ดสามเจ็ด
สอราชวงศ์ครับ
สามหกสามหก
ที่รีเลยครับ สราชวงศ์ลี่เลย
มีผู้รับเงินเขาเขาเอา
บ่ไหล เปิดทุนแล้วบ่ เออ เปิดเรียบร้อยเห็นบ่ งอแง เขาโต้
รอเวลาครับสราชวงศ์ น้องเจเจ สมคิดการบอกครับ
ยี่สี่ยี่สี่ ยี่สี่ ยี่สาม
ลำดาบครับ ลำดาบรุนแรงครับสมคิดการบอก ผ่านแล้วผ่านเลย รอเวลาครับสมคิดกันบอกครับ วุฒิชัยเบิกป่าครับ ลำดาบครับโอ้ยบอลอดครับลำดาบรุนแรงเลยครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับวุฒิชัยครับ รอเวลาครับวุฒิชัยเบิกฟ้าครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ เบิร์ดอากาศครับ ที่รีเลยครับ เบิร์ดอากาศ รอเวลาครับ เบิร์ดอากาศครับ
ลงตะตา
โจเจริญบวกเก้าข้อแดงครับ
เก้าโจเจริญ
ไปเลยครับ
สาม สาม สามหามา สามหามา
ตึงตึงแล้วลำดับรุนแรงครับ ผ่านแล้วผ่านเลย เอาดาบขึ้นก่อนเลยครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ เขาเมฆ มีก่อนใหญ่ครับรอเวลาครับ โจเจริญบวกเก้าโพแดง
ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้า
ลงตะตา
โจประเสริฐครับ
ยี่ห้า
เอามันขึ้นไรหมูไฟปั่น
ไรมัน
ครับคะแนน
ยี่ห้าครับ
หลาย
มือขึ้นอย่างมามัน
โชคประเสริฐ
สามหาสามหา สามห้าครับ
สาม สองหนึ่งไป
อ่อนครับ เอาลมเลยครับ โจประเสริฐครับ ไม่ลมนะครับไหลบ่ไหล โอ้ไหลครับ ไหล ไหล พลาดแล้วพลาดเลยครับโชคประเสริฐ ไหลครับ
เอ้ย มาเบรกที่ตำตำบอกว่าเอ้ย
พลาดแล้วพลาดเลยครับโชคประเสริฐรอเวลาครับ
สามมามาสามมา
เทปากเก้าเก้าครับ
สามมา
ที่เรียกเลยครับ เทปากเก้าเก้าคุณดีแห้งครับ หางหน่อยๆเอ้ยที่ที่ที่เป็นเลย รอเวลาครับเทปากเก้าเก้าครับ น้องนับตันครับ น้องกัปตันครับ ตึงตึงแล้วครับผ่านแล้วผ่านเลยครับลำดับรุนแรงเลยครับ น้องกัปตัน ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ลำดับรุนแรงครับ ทีมงานก็ทำดีที่สุด ครับ รอเวลาครับ เทพทัพหลวงครับ
กดได้แล้วบ่ สั่งหอยมาสั่งหอยมา
<coughs> ออกล่มครับ โอ้ย เกี่ยวยอดครับ โอ้ผ่านแล้วผ่านเลยครับ องศาใดบ่นี่ ราคาสูงแฮงครับสามเจ็ดสามสิบห้าหกสิบห้า เทพทับหลวง โอ้ยผ่านแล้วผ่านเลยครับ ลงมาผิดละ องศาคือสิบ่ได้ ผ่านแล้วผ่านเลยครับเทพทับหลวง รอเวลาครับ หนุ่มกทมบอกเอาแดงครับ ออกล่มอีกแล้วครับโอ้ย ล่ำดาบอีกแล้วครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ฟองโนมแล้วก็ไปล่ำดาบเลย ล่ำแห้งพร้อม ผ่านแล้วผ่านเลยครับ นมกทมบวกเอาแดงครับ ล่ำดาบรุนแรงครับ ไหลแล้วครับไหลยาวเลย รอเวลาครับผ่านแล้วผ่านเลยครับเอาแดง บวกนมกทมครับ กล้องฟ้าครับ <coughs> ดันไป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  โอ้ยเป็นยังไงเนาะเขาเมฆ เขาเมฆเรียบร้อยครับจะเป็นยังไง โอ้ย ทีมงานกล้องฟ้าครับ
ได้ล่ะ
ใส่หล่อ
ของกูบ่เห็นบัตร ได้ละบัตร
<laughs>
ตาดีใช่ไหม
รอเวลาครับเขาเมฆครับกล้องฟ้า
เรียกสามเรียกสาม เรียกสามเรียกสามสองพันครับ
ก็ต้องเอาดอกแขนต่ำ
แปดเรียงแปดเรียง แปดเรียงแล้วแปดเรียง แปดเรียงสี่ร้อย แปดเรียงซื่อๆเลยนะเรียง
ติดฐานครับไฟติดฐานหน่อย ไฟติดฐาน โอ้ยนางฐานโดนเนี่ย เป่าเขาข้อได้ครับชิ่งเขาข้อได้ครับ รอเวลาครับมหาเวทครับ